กราบสวัสดี FC น้อยร้อยอสูรวันนี้เรามาอยู่กันที่คลองสิงโตเนาะช่วงนี้รู้สึกว่าหาตัวปลาเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับยกเว้นปลาช่อนนะปลาช่อนเนี่ยหาง่ายช่วงนี้ น้ำลง แต่คลิปที่เราต้องการอะปลานิลอะแม่งหายากเนี่ยแล้วดูดิปล่อยน้ำกันแบบอุ้ยลง หาตัวปลาแทบไม่เจอหายหมดแต่เมื่อกี้ก็ลองเดิน survey ดูแล้วล่ะก็ยังพอมีแบบว่าไซส์ที่สวยไซส์แบบพอยิงได้ก็มีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลุ้นดูกันว่าเราจะสามารถเอาตัวมันได้ไหมเนาะกับ สภาพน้ำแห้งๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ลองเดินเลาะดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไปแถบบน นะขอแต่งตัวสักแป๊บ ก่อนที่จะไปลุย ท้อนะหาปลาช่วงนี้นี่ท้อมากเลยตัวใหญ่ก็หายากแต่พอเจอบางทีแม่งก็เปรียวไปเราไปเริ่มกันดีกว่า โอ้ยปลานิลทั้งนั้นเลยเว้ยทุกคน นี่แม่งอยู่ฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ ไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ยแพท ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ทันแล้วทุกคน ไอตัวที่เห็นก็แหมเล็กเกิน นี่ไง ลึกเหมือนกันนะเนี่ย หุ้ยผ่านตูดเหรอ เฉียวหางเหรอวะ โลกครับโลกไม่ได้ยิงมานานโลก โอ้เว้นช่วงไปเลยอ่ะเว้นช่วงหายไปพักใหญ่เลยนะที่เราไม่ได้จับหนังสติ๊ก แต่ก็มีตัวขึ้นมาอยู่นะ ยังแพทมาให้ยิงอยู่ น่าจะจับจุดไม่นานนะครับ นรูนนะก๊อฟนู่นอยู่ฝั่งนู้นเลย เนี่ยมันขึ้นอยู่เนี่ยแต่มันตัวไซส์ไหนก็ไม่รู้
ซัดเลย
เรียบร้อยครับวิ่ง ดูไซส์หน่อยดินั่นหลุด เหี้ยอะไรวะเนี่ย พาหัวเสียแต่เช้าแล้วเดี๋ยว นี่อีกตัว
เอาแหหว่านแม่งเลย
มันน่าใช้แห ชักไม่อยากยิงละ ไอ้
นี่
นี่
เฮ้ย แล้วน้อย
เรียบร้อยครับหงายปลาเค็มเก็บไปก่อนเอาคลิปก่อนเว้ย
แล้วน้อย
อย่าเพิ่งเรียก นี่ เรียกนะน้อยนะน้อยแต่ตัวเองยิงปุ๊ก
ไม่ ตัวแดง โอ้โหเราก็เรียกมันวิ่งไปนู่น
เข้าหัวเลยนิ่งเลย <laughs> ตัวแรกกูมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงปากแมบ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 อยู่ใต้น้ำเว้ย เอาไปได้ละ มองแทบไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยเอ้ย แมบแมบแมบพอเราเผลอแป๊บเดียวหายหายหาย มองยากดีจริงๆป่า เนี่ยช่วงหน้าน้ำอ่ะทุกคน ตอนช่วงน้ำเยอะนะบอกเลยหน้ามามากอ่ะ ปลามันมีโอกาสที่จะขึ้นเอ้ยไม่ใช่ขึ้นเขาเรียกมาล่องออกจากบ่อเนี่ยมาล่อง ว่ามีทุกปีแน่นอนว่ะ นั่นเป็นแอ่งแบบสวยสวยมากอ่ะ ตัวเครื่องอยู่ครับ มานี่มานี่จะวิ่งไปไหน มานี่อุ้ยอุ้ยแรงดีแรงดีแรงดี นี่ ชืบ โอเคครับตัวใช้ได้ตัวนี้ น่าทุกคน มาแล้วเป็นไง ตัวนี้ก็สวยๆนะครับตัวใช้ไซส์เกือบฝ่ามืออยู่นะ ดอกจีนนะครับ เอาเรื่องว่ะ ยังไม่ได้ยิงมันยิงมานานก็ได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ลูกดอกแล้วเรา ดักกันต่อ เรียบร้อยครับ ค่อยๆเดินส่องเดินหาเดินเลาะไปนะ วิธีการเล่นห้ามลอกเลียนแบบผมเด็ดขาดนะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะแต่ต้องใส่การ์ดป้องกันมืออย่ามาปล่อยเพียวๆมันผมนี่ ตัวเล็กแต่ปากแบบ ไปละดีให้มันออกจากถุง ออกไหมไม่ออกไปอยู่ข้างตอเลยทีนี้ ไม่มีตัวใหญ่นอนเลยเหรอ มันโคตรน่ามีตัวใหญ่นอนเจ็ดเข้ แบบ แฮ่ โอ้ยเดินล้อหากว่าจะเจอแต่ละตัวนี่ยากมากเลย อุ้ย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 แผดมานี่เลย นิ่งไว้นิ่งไว้เรียบร้อยนิ่งไว้มานี่ นิ่งไว้เรียบร้อย กำลังจะบอกกับทุกคนเลยว่ามันหาตัวยาก <laughs> มาแล้ว มาแล้วปนิน นี่เป็นไงทุกคน <laughs> ได้เก็บไปเรื่อยๆนะครับ นรูนก็มาด้วยนะครับวันนี้แต่นรูนไปอยู่ด้านบนนะ ไม่ได้มารวมตัวอยู่กับเราเขาบอกว่าโซนนู้นปลาไซส์สวย แต่ของเราอะ เราอยากเล่นโซนเนี้ยโซนเนี้ยมันก็ยังพอแบบเดินเลาะได้ยิงได้เรื่อยๆนะปลามันไม่ได้ขึ้นจัด เราก็ต้องมาแบบแยกๆกันไป ปลาไม่ล่องอะปลามันนอนพื้นถ้ามาอยู่รวมกันยิงกันไม่กี่ทีปลามันก็หายแล้วใช่ไหมล่ะ ไปลุยกันต่อ เนี่ยเดี๋ยวพอสุดตรงนี้ปุ๊บถ้าไม่มีตัวเราก็เดินเลาะกลับไป แต่แปลกนะ บอกอย่างนี้แม่งปลาดุกโคตรน่าขึ้นให้เรายิง เดินสอยเดินสาวเราก็จะเดินไปกลับไปกลับอยู่เงี้ยแหละทั้งวัน ถ้าปลาขึ้นทั้งวันนะ นี่ไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยขึ้นเหรอ เห็นนะลูกตา มานี่ นี่ ว่าแรงมันดีไว้คลองสิงโตเนี่ย ป้าแรงดีมากเลยนะทุกคน นะ ไซส์โอเคครับไซส์นี้ แจ๋วๆได้เก็บอีกแล้วครับมาพร้อมเรือเลย อย่าหมายแตกโอ้ เวลาเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บที่รถแล้วก็ยืนรอเวลาให้น้ำมันหายขุ่นรอปลาขึ้นอีกรอบนะ โอ้จากน้ำใสๆหา เรือวิ่งสักขุ่นคักเลย เปียวใช่ไหม ใช่ปลาป่ะน่าจะใช่ปลาป่ะทุกคน ตัวสวยอยู่ เรียบร้อยนะครับ มาจอดเอาก็เอาเลยครับจอดมาเอาเลยย้ายจอดช่วย จอดช่วย มันแล้วจ้า โอ้โหโดนหาง เกือบไม่ได้ตัวนะ โอเค อุ้ยตัวนี้อ้วนตับเลนทุกคน สวยๆครับปลานิลอีกหนึ่งแต้ม ได้เก็บ สะสมไปครับ เดี๋ยวก็ถึง10 แต้มเองแหละ <laughs> นี่ค่อยชั่วมาใส่ลูกดอกกัน นี่นะครับย้ำนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเด็กๆหนูๆหรือผู้ใหญ่ก็ตามนะครับ ให้ผมเสี่ยงคนเดียวพอแล้ว ถ้าใครอยากจะเล่นก็ควรใส่การ์ดนะครับอย่ามาเล่นเพียวๆเหมือนผม อันตรายมากๆนะ เพราะหนึ่งเลยคือ ทุกคน มือใหม่ที่ยิงใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่รู้วิธีการยิงที่ถูกต้อง มันจะเกิดอันตรายปักมืออย่างนี้นะ รู้สึกปลามันบางตัวลงนะมันไปไหนหมดเหรอ แค่ทิ้งเวลาไปซื้อน้ำแข็งแค่แป๊บเดียวเองนะ นู่นนู่นนู่น ล้างนะครับล้างนะครับสองนัดติดเลยมา เอาอีกแล้วนะลุน มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว อุ้ยตัวสวยอีกแล้วทุกคนอย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ย มาอีกหนึ่งตัวใช้ฝ่ามือได้อยู่ อีกหนึ่งแต้มทุกคนเอ้ย นี่ จัดไปครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะอ้วนอยู่นะ ดอกจีนนะครับทำผลงาน ปลาที่เราตามหามาเป็น แรมเดือน <laughs> โอ้โห เอาเก็บ เนี่ยครับอย่างน้อยก็ได้ผลงานให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะ อาจจะมีฝีมือตกไปบ้างก็ขออภัยแล้วลูกไปยิงตรงไหนมาเมื่อกี้นู่นเหรอ
ตรงนู้นไงลอยเต็มเลย
ใช่เหรอ
ไซส์สวยๆเลยนะ
โอ้ย
เห็นป่ะ
แจ๋ว
กอง
ไปตามนะลูนทุกคน ตามนะลูนไป
ตัวไม่โตเนี่ยมันนอนนิ่งๆยังมองไม่เห็นเลยนะถ้าไม่สังเกต
อันนี้ผมมองไม่เห็นนะ ไหนผมมองไม่รู้เรื่อง ยังไม่รู้เลย
เอ้าเหี้ยเปีย
ดูรอดไป
ตัวไม่โตเลย
อ่าฮะ
นู่นนู่นนู่น เอา ขาวโพเลย นั่นนั่นนั่นน่ะแพทย์อยู่นั่นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะเห็นนะ
ไล่ละ
นั่นนั่นน่ะ
เรียบร้อยครับ
ไงล่ะชี้เป้าเป็นไง
เป็นไงนะลูนชี้เป้าให้เราครับเราสอย โอ้ยเต็มเต็มเต็มเลยอะ
ใสสวย
นรูนบอกตัวสวย เฮ้ย
บอกแล้วตัวขาวโบ๊ะ
โอ้ยทุกคนดูนรูนชี้ อย่าดูในน้ำมันเหมือนตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
คือมาถูกแล้ว
ดู โห
เขาโชว์นี่เขา
โอ้โห โอ้โห
ว้าว
โอ้โห อาจารย์ หลบแล้วกันหลบรถ
โทรไปหาอาจารย์
บอกปลาขึ้นเหรอ
เมื่อเช้าผมบอกทิ้ง
น้านิ่งไว้นะน้านิ่งไว้นะ น้านิ่งไว้นะ ควายแท้ๆไอ้เหี้ยตัวเบลอยิงไม่โดนใกล้ๆ ตาม่วงเลยไอ้เหี้ย โอ้โห
สายคนอื่นนิ่งไงสายการหายใจเลยเนี่ย
โอ้โห
นี่น้อย ตัวอย่างเงี้ย ยิงข้ามหัวอย่างเงี้ย
โอ้โหต่ำกว่าท้องอะดิ เฮ้ย เอาอาจารย์สวัสดีครับ ว่าตายแล้วปลาอยู่ใกล้ๆยิงผ่านท้องเสย
โอ้โห ของน้อยผ่านท้องของผมผ่านหัวละไซส์เนี่ยแดงแป๊ดเลย
โอ้โห
สวัสดีครับ
มาทางแกง ล่องเต็มเลยครับ
น่าโกหกอาจารย์อีกแล้ว
เฮ้ยถูกของเขาแหละล่องเต็มเลยตัวต้อย
ล่องเต็มเลย
ใช่ตัวเนี้ยเท่านิ้วก้อย
นี่
โอ้ยเสียดายอาจารย์ไม่ได้มา
โอ้ผมโทรหานึกว่า จะมา
เนี่ยไอ้ตรงที่มันนั่งทำปลา มันนอนนี่นอนนิ่ง
เรียบร้อยครับโอ้โหติดเลยอ่ะแม่นยิบหาย
ว้ายติดติด
ไหนไหนอาจารย์นี่ดูปลาไซนี้นี่อาจารย์ เนี่ยเขาเรียกแม่น อึ๊บ โอ้โห
นี่
ทั้งปลาทั้งขยะ
ทั้งปลาทั้งขยะ
โอ้โห
ดึงแขนโก่งเลย
นี่อีกหนึ่งตัวครับ เก็บอีกแล้ว เนี่ยใครไล่ปลามาฝั่งนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวใส่ลูกดอกก่อนยังไม่ได้ใส่เลย
ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้โหดูไปดิดูไปดิ ไหนไปไหนหมดแล้ว เฮียภาษาลูกดอกหายหมดเลย
นี่คือแดงแป๊บเลย
นั้นไปทางไหนนะ
แอ่งไง
มันไปทางไหนอะ
บ้าไปแล้วยิงไม่โดน เหี้ยตัวเบลเลอร์เลย
ตัว 2 นิ้วยิงโดนตัว4 นิ้วยิงไม่โดน
ตัวใหญ่ยิงไม่โดน
โอ้ย แล้วทำไมเวลาปลาว่ายหนีทำไมเรามองตัวไม่เห็นวะ
นักล่าปลาเค็ม
โอ้ยเขาให้ยิงปลาไปยิงขยะ
ยิงขยะขึ้นมาแล้ว
<laughs> แย่อยู่
อย่าตาลายแล้ว
อันนักข่าวก็กินนะ
นี่ไง นี่ไง จัดเพื่อโดน
ลั่นเลย ลั่นเลย คันเขี้ยว
ไอสัตว์ตะปายิงไม่โดน
โอ้โห
ดูดิ
โอ้โหเต็มกลางลำ ไปโซนนู้นดีกว่าโซนนี้ไม่ work
เหี้ยตรงเป๋ขนาดนี้
ตรงเป๋ขนาดนี้ ฟังดีๆฟังดีๆตรงเป๋ นี่อันเนี้ยตรงเป๊ะ
เอา ไปเลย
ตัวไหนวะ
มองดู
หลายตัว
แยกแยะไม่ออกอะ
โอ้ย ลายตาไปหมด
ดูตรงเป๊ะดิ
อ้าวเฮียไม่ยอมโผล่มาด้วย เนี่ยตรงเป๋ เนี่ยตรงเป๋เห็นไหม เห็นไหมตรงเป๋โธ่ แมนแมน <laughs> อีกหนึ่งตัวทุกคน โอ้ได้เก็บอีกแล้วเก็บยาวๆเก็บไว้เก็บไว้ อย่าไปพูดเยอะ มันจะเสียเวลายิงเดี๋ยวไม่ทันชาวบ้านชาวเมืองเขา บดจะหายก็หายเอาดื้อๆเลย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เอามันวิ่งดูว่าย
วิ่ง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 ขึ้นมาแล้ว
ไหน ไหน นี่มันมุดอยู่นี่แล้วมั้งเนี่ย
วอนลูนไปทางนู้นแม่งวิ่งขึ้นมานี่อยู่ฟูฟัก
โดนไหม โดนไหม โห
เมื่อกี้วิ่งขึ้นมานี่
เนี่ยมันว่ายขึ้นมาสวนขึ้นมาแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
มุด ผมว่ามุดอะ
เนอะ มุดอยู่ตามถุงนั่นแหละ เป็นไงนะฝั่งนี้ นี่ก็มี นี่ก็มี อ้าวแม่งออกพุ่งออกแถบนอกเลย นู่นไง โดนไหมโอ้ยไม่โดน มีขึ้นอีกไหมล่ะ นั่นไงนั่นไงขึ้นละเงาขึ้นมาแล้วนะ นะขึ้นไปอีกสักหน่อยขึ้นอีกสักหน่อย ขี่เลยเฉย มีตัวแต่ขี่เลยเฉย <laughs> โอ้ยต่ำกว่าท้องอีก
เนี่ยโอ้โห มันน้อยไปเป็นสายเลย
มองไม่เห็น
ออกแว่น ออกแว่นขึ้น เนี่ยออกแว่นเลย วิ่งไปแล้วไปแล้วเลย เฮ้ยโอ้ยมันมาถึงคอ โอ้ เราก็ไล่มาโอ้ตาย
โอ้ my god
ไม่น่าชี้เลย
โอ้ น้าน้อยน้าน้อยอะไรเหรอคะ เดี๋ยวขอใส่ลูกดอกแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยนะตัวเบลอเลยปลานิลตัวใหญ่เลยแหละ นี่ไงทุกคน ข้างใต้เลยครับเรียบร้อยครับวิ่งวิ่ง โอ้ยจมอะไรวะเนี่ย มาพร้อมขยะ <laughs> เอ้ย size big size big เอาเรื่อง โอ้โหย
ข้างในเวลาไปดูข้างในเวลา
ข้างในปะล่ะ
เนี่ย หน้าเข้าหน้าเข้า นี่ทุกคนใสสวยโอ้โหโชว์นี่เดินโชว์ทุกคนเลยเดินโชว์ทุกคนเลย <laughs> โอ้
เมื่อกี้โอ้แม่งยิงพลาดโด
โอ้ สวยๆฮะ
สอง
โอ้โหเวอร์เกิน
จัดแล้ว
สอนสองเฉยอ้าวเร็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 วอดเลย <laughs> เนี่ยเวลาขับรถล้อหาปลาแม่งสนุกอย่างเงี้ย โอ้ยหลุมปลานิลเพียบเลยว่ะ แสงมั่งแสงมั่ง ตัวแดงๆตัวแดงๆนิ่งเลยนะ นอนนิ่งเลยนะ เฮ้ย ไม่โดนเลยสักด้วยเฮ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ขออีกรอบขออีกรอบขออีกดอก ขออีกดอก กี่พลาดเมื่อกี้ผิดพลาด โอ้ยขี้โคลน เละ เรียบร้อยครับ พลาดแค่นัดเดียวก็พอแรงเลย นี่สองต้องโดนมานี่ มานี่ อ๋อตัวสวยว่ะดูในน้ำเหมือนตัวเล็กอะ สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน หูแดงๆอะ เหมือนปลาหลุมอะดูเนี่ย โหได้เก็บอีกแล้วได้เก็บอีกแล้ว ว่านำภูเขาโด่งแล้วมั้งเนี่ย
แป๊ะตัวเบลอเลยอ่ะ
นี่
ไปเราไปจอดตรงประตูน้ำแล้ว
เขาล ตัวมันไปไหนไม่รู้ เมื่อกี้เห็นว่าอยู่เนี่ย ยิงไม่มีพลาดเลยอ่ะโป๊ะโป๊ะเอาเมื่อกี้พลาดไปทีนึงแล้วก็กลับคืนมาเหมือนเดิม นี่ไง ปนินครับหัวลั่นไปเลยนิ่งครับ โผล่ลางๆ จัดมาอีกหนึ่งครับโอ้โหถลนเลยเรียบร้อยครับแดงเถือกเลย <laughs> ไปกันแล้ว ถ้าจะมีตัวเดียวเองมั้งเนี่ยโซนนู้นโซนนู้นก็ไม่มีละสงสัยต้องย้ายว่ะ ไหนมีเงาเงาแดงๆบ้างไหม โซนนี้น้ำไม่ค่อยลึกนะเนี่ย จะเอ๋จะเอ๋นั่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่นะครับ สายเก็บได้อยู่ ไม่หนีด้วย ลึกประมาณ2 ข้อ หรือข้อนิดๆนี่แหละลองเผื่อดู อุ้ยไม่โดนไม่โดน เนี่ยต่ำไปเยอะเลย เจอช้อนจิบแล้ว เจอแล้ว
ข้างในมีป่าวะน่ะผมว่าต้องมีตัวมั้งแหละ
ต้องลองลุ้น แต่บอกเลยแม่งโคตรเด็ด <laughs> เด็ดจริง
โอ้โหแล้วทำไมเพิ่งเข้ากัน
โอ้โห
แต่นี่มาตั้งแต่เช้า ตายแล้ว
เห็นแม่ง
อุตส่าห์สะกิดแล้ว
เห็นแล้ว เสียดายชิบหาย
ไป
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็เข้า
เดินเดินเดินไปเรื่อยๆดีกว่า
ไม่เดิน
กลัวลิงกัดอ่ะ
เฮ้ จากหลุมแถบนี้ก่อนเพราะมันไม่ออกกลางคลองจริงมันอยู่แค่เฉพาะริมๆ ใช่ปลาปะวะ
ใช่กู
ดำๆอ่ะ
ใช่ผมก็สังเกตเหมือนน้า
ใช่ไหม
ผมว่าไม่น่าจะใช่
ฝุ่น
ไอตัวเนี้ยแม่งไปไหนแล้วเนี่ย
น้ำมันไม่ได้ลึกแต่น้ำมันขุ่น
เดี๋ยวก็เข้า
แสดงว่าหลุมมันอยู่ตรงนี้แน่เลยเนี่ย
ใช่
นั่นไงหลุมมันน่ะ
อยู่กลางก็มีเนี่ย
มากูนั่งเฝ้าเลยนะ
นะ น้าน้อยน้าน้อยได้ที่แล้ว
อะไรนะหน่อยได้ที
บอกน้าน้อยได้ที่ยิงใหม่ครับ
<laughs>
เนี่ย ไม่เห็นแล้ว
โอ้ย
ไม่น่าชี้เลย
โอ้โหโลกเลยโอ้ย แย่งกัน โอ้ เนี่ยตรงเนี้ย
ผมไม่ได้มานานแล้วเมื่อก่อนผมมาตีเหยื่อ
มีโอกาส
ไม่
ปลอม
ลุ้นปลาช่อนด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
เป็นหลุมนึงเนี่ยกลางคืนมันมานอนอยู่แล้ว
มันนอน
เฝ้าหลุม
อาจจะไม่นี่ไงนะ
เอา
ตาโม่งเลยเฮ้ยไม่โดนนะ เร็ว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 เฮ้ยผมพลาด
ไปไหนแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เยอะโคตรไวเลย
แม่งอยู่ในหลุมแบบโคตรเนียนน่ะ เห็นนั่นลูกตา อ้าวแล้วมันพุ่งไปไหนอ่ะ
เข้าสวน
อ๋อลงนู่นเหรอ เนี่ยตรงเนี้ยโคตรน่านอนเลยเนี่ย โอ้ยฝนท่วม โอ้ยตัวแดงเลยอ่ะ โอ้ยร้อน บอกเลยคลองนี้นะทุกคน ฝนตกเมื่อไหร่เจอกันแน่นอนตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ชื่อคลองนะครับว่าชื่ออะไร นะ แล้วผมจำเส้นทางไม่ได้ด้วยเดี๋ยวต้องคอยให้นัทรูนเขานำกับพวกนักกอล์ฟเขานำหลุมปลานิลโคตรเยอะแล้วตัวขึ้นแบบ ไซส์มีแต่ตัวแดงๆแดงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมมาหาพิกัดไว้ให้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอกที่หลัง ช่วงนี้เราก็ลองส่องๆนั่งๆส่องๆดูก่อนวันนี้สนุกมากนี่ก็รวมๆกันไม่รู้ว่ากี่แต้มแล้วนะไม่ ทะลุ20แล้วเหรอวันเนี้ย เดี๋ยวผมมารวมผลงานให้ดูทุกคนตอนกลับบ้านเนาะ ก็คงอีกไม่นานหรอกเพราะตอนช่วงนี้ก็เริ่มจะแบบเงียบๆตอนนี้เริ่มเงียบแล้วเริ่มไม่ค่อยมีขึ้น นะเดี๋ยวยังไงก็ลองมาชมดูกันก่อน เงียบแล้วว่ะไม่มีขึ้นเลย ไปเรากลับไปที่รถดีกว่าครับเดินกลับไปดีกว่า นี่ไงในหลุม ในหลุม ในหลุมโอ้โหไม่โดน ไปไหนแล้วนี่มันว่ายออกซ้ายมานี่ กลับมาขึ้นปะวะ โหสูงไปนิดเดียวเอง อ๋อเสียดายเสียดาย ไปทุกคนพอดีกว่ากลับบ้านครับผลงานได้เต็มที่แล้ววันนี้จะไปไหน จะไปไหนยังไม่พออีกเหรอ
ดูนี่ดูปลาช่อนตรงนี้
นี่ดูปลาช่อนตรงนี้
ไม่ต้อง มาเอาปลามาลงถ่ายเลยโอ้โห
โอ้ โห
ไม่พอใจอีกวันนี้ได้กันตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่ได้กินข้าวกับเขาไง
นี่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 ทุกคนดูของเราโอ้โห นะของเราเรียงก่อนเลย อันนู้นของนารุนเหรอหรือของนากอบ อ๋อของนารุนยังไม่ได้เอาลงเหรอ
เออ
ดูดิ
น้อยแน่เลย
ดูดิใครจะชนะวะ3 คน
ก็บอกแล้วเฮ้ยอ้าวไม่
เดี๋ยวดิ ยังไม่ทันถ่ายเลย
ได้อะ
โอ้โห อะไรวะเอาปลาออกมาเลี้ยงเสร็จปุ๊บพวกจะเก็บใส่แล้ว เนี่ย
เอาหาไว้ก่อน
โอ้โห นี่นะครับปลาของแต่ละคนนะอันนี้จะเป็นของนักกอล์ฟนะครับ นักกอล์ฟจัดไป
25ครับผม
25 ตัวแล้วตัวแบบบิ๊กๆนะครับ ปลาดุกปลาช่อนโอ้โห ส่วน น้อยร้อยอสูร18 แต้ม ของผมเองมาช้ากว่าเขาถ้ามาพร้อมกันนะป่านนี้ผมน่าจะกดไปเป็นพันแต้ม
โอ้โห ผมก็เพิ่งตื่นเพิ่งโทรปลุกนี้
นะ โอเค มาดูผลงานของนรูนกันทุกคน โอ้โหเจ้าตัวนอนนั่งคุมเลยอ่ะ ให้เจ้าตัวบอกดีกว่าว่ากี่แต้ม
14
ฮะ
14
ดัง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 
14 แต้ม มาสายสุดเลย
มาสายสุดวันนี้
เก็บตก
มาสายสุดได้14ตัวถือว่าโอเคนะ
เก็บตกเก็บตก
โอเคอ่ะ เน้นๆ ไม่รู้นะว่าตอนเนี้ยหมายอะไร รู้น่าจะเป็นคลองปักหลักนะ
ของปักหลัก
ใช่ไหม
อ่ะ
คลองปักหลัก
ใช่
คลองปักหลักทุกคนเส้นประเวศ น่าจะประมาณนี้แหละ กะใครรู้เส้นคลองที่ว่าลองดูแล้วเรา
บ้านนักกอล์ฟ
ใครคุ้นเคยก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับช่วงนี้ปลาหลุม จะๆเลยช่วงนี้ นะแล้วก็คลองสิงโตก็มีตัวเข้า แต่ รู้สึกว่าจะมองยากหน่อยเนาะ นี่แหละครับผลงานก็โดยรวมก็ประมาณเนี้ย3กอง เนี่ย น้ำแข็งนั่นเปียะ ก็ขอตัวลากลับบ้านครับผมพักผ่อนนอนนะพรุ่งนี้ลุยงานกันต่อนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าสนุกแล้วล่ะกับสำหรับหนังสติ๊กยิงปลานะครับผม โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ